โอ้โห โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่อง
เป็นไงครับผม สุดยอดจริงตัว 1,599 นะครับนะใครสั่งซื้อตอนนี้โทรมาเลยนะครับแถมแว่นมูลค่า399นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับนะตัว 1,599 นะครับนะใครสั่งซื้อตอนนี้โทรมาเลยนะครับแถมแว่นมูลค่า399นะแล้วก็ปืนแต่ละกระบอกแต่ละทรงนะครับนะมันจะมีจุดเล็งคนละจุดกันนะครับนะท่านผู้ชมได้ไปก็นะครับให้ไปทดสอบนะครับว่าตัวเองเล็งจุดไหนมันแม่นนะครับนะอันนี้ผมบอกไม่ได้นะต้องไปทดสอบจริงๆนะครับนะว่าแต่ละคนเล็งแบบไหนมันแม่นแต่สำหรับผมแล้วนะครับเล็งตามรางเลยแม่นสุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ดูครับ โอเค very good ขึ้นนะครับนะนี่ตอนขึ้นยางนะครับนะขึ้นลูกนี่ขึ้นลูกกดแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมกด ดันครับปึ๊ก ขึ้น safe ครับนะดึงยางครับ วันดู โอเค นะ โอเคยังโอเคนะก่อนยิงก็ ลง safe ครับ มันจะลุงลังหน่อยนะ <laughs> ลิงตามรางเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่อง
เป็นไงครับผม สุดยอดจริงๆนะครับนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับนะผมบอกเลยว่าถ้าใครได้ไปแล้วนะครับนะถ้าใครอยากได้ยางที่มันเยอะขึ้นก็สั่งมาได้นะครับนะนี่ ยางอยากใส่ 2-3 เส้นแต่ว่า2เส้นก็พอนะครับอย่าไปใส่เยอะนะครับขี้เกียจขึ้นไม่ใช่อะไรหรอกนะก็สวยๆแบบนี้ครับ 1,599 บาทครับแต่สั่งซื้อโทรมาตอนนี้เลยนะครับเบอร์อยู่ข้างบนนะครับบนคลิปวิดีโอนี้นะครับโทรมาตอนนี้ผมแถมแว่นให้เลยมูลค่า399 บาทพร้อมซองใส่นะครับถ้าซื้อแยก399คุณจะไป search หาที่ไหนก็ได้แว่นนะครับนะตัวนี้ราคานี้แน่นอนนะครับนะแต่แถมนะ very good จัดไป